Go wow.
The manager at our hotel said if you come probably closer to noon or like in the middle of the day, the sun, you don't have a shadow as much.
ทุกคนดู So amazing.
The sun will be higher.
So amazing.
But we're going to so
哇，那个水很清澈的，对，颜色也好看。哇，那个水底下有鱼的，
Wait, wait, wait for me.
都可以看到鱼。
Ja, jetzt mache ich mir da lieber weg.
对呀。
เดี๋ยวจะพาเดินทุกคนเดินไปตรงนู้นนะคะ คือหินมันสวยมากค่ะ คือเราต้องระวังนะคะทุกคน เพราะว่าบางคนเดินน่ะมัวแต่ถ่ายรูปนะคะ ลืมดูตกลงไป เราต้องมีสตินะคะทุกคน บางคนนี่ ทุกคนเห็นไหมคะมันสวยมากจริงๆ
There, you can get in mine if you want. Where'd Jacob? Okay, he's over there.
哎呦，别跑了，跑了我你别跑那跑，行了行了，犯不着了也。赶快过来哈，回来哈。
Here, you.
Horseshoe.
Mm-hmm.
Horseshoe Bend.
ตอนนี้เรานั่งอยู่โขดหินค่ะทุกคน เป็นวิวที่สวยมากค่ะทุกคน ทุกคนเห็นเรือนั้นไหมคะ
你趴着，我给你。
ข้างล่างมีเรือทัวร์ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ
哇塞！
นั่นนะคะ
我给你照，我给你照，照照上身就能看见满屏了。
จะบอกทุกคนว่ามันสวยจริงๆเลยนะคะทุกคน เรามาเห็นของจริงแล้ว โหยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ใครที่ plan จะมารับรองไม่ผิดหวังค่ะทุกคน แต่ต้องแนะนำเลยนะคะ ถ้าจะมาก็อย่าลืมพกน้ำพกหมวกนะคะทุกคน เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็เราก็ต้องการน้ำนะคะ เดินก็ 2 กิโลกว่าก็จะมาถึงจุดนี้นะคะ แต่ว่าคือสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ทั้งโซนนี้นะคะ เป็นโขดหินสีส้มนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ได้สวยงามจริงๆเลยนะคะ นี่โขดหินสีส้มสวยงามค่ะ เราเดินเราก็ต้องระวังนะคะทุกคน เพราะว่ามันเคยมีอุบัติเหตุคนพลัดตกลงไปนะคะ ในตรงก้นเหวนะคะทุกคน ก็หลายคนเหมือนกันนะคะทุกคน ทีนี้เราต้องมีสติค่ะ เพราะว่าขอบฝั่งนี้นะคะ มันไม่มีที่กั้นนะคะทุกคน เขาเปิดโล่งให้เห็นวิวธรรมชาติสวยงามนะคะ คนก็มากันเยอะเลยนะคะทุกคน สวยมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ